เมื่อเร็วนี้คณะสงฆ์และกัลยาณมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมโภชองค์พระประธาน โดยพิธีเริ่มต้นด้วยขบวนอัญเชิญผ้าไตรคณะต่างๆ โดยมีกัลยาณมิตรประเสริฐหลายสิริโรจน์ กัลยาณมิตรพลอยนภัสวีรนันท์ และครอบครัวบริษัทไทยยางยนต์ เป็นประธานบุญพิธีจากนั้นคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในพิธีทอดกฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน นอกจากนี้ยังมีการถวายปัจจัยกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีคณะกัลยาณมิตรจากจังหวัดจันทบุรีเป็นตัวแทนถวาย จากนั้นเป็นพิธีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในพระเกศองค์พระประธาน โดยคณะสงฆ์และประธานใหญ่พร้อมด้วยประธานรองบุญพิธี ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพานสักการะที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบรรจุแผ่นจารึกชื่อมงคลนาม ผู้มีบุญในกล่องบรรจุภายในจักรแก้ว ซึ่งผู้มีบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ